สวัสดีครับชาวชิบเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War The Vision Final Fantasy นะวันนี้มีเรื่องอะไร คือวันนี้เรามีเรื่องน่ายินดีใช่ป่ะก็คือว่ามีคนไทย ชื่อว่าคุณเออร์ซาเลดอ่านว่าเออร์ซาเลดใช่ป่ะใช่แหละ จะไปแข่งใช่ป่ะนี่ เขาจะมีแข่งนี่คุณ อ่านว่าเออร์ซาเลดตอนแรกก็นึกว่าเออร์ซาลาเกะไม่ใช่เออร์ซาเลด เนาะ วันอาทิตย์เนาะ9 โมงเช้านะครับ วันอาทิตย์9 โมงเช้านี่แปลเป็นเวลาไทยให้แล้วนะครับก็อยากให้ไปดูกันนะเพราะว่า ถ้าไปดูเนี่ย เราก็จะได้ช่วยส่งแรงใจให้ นักกีฬาไทย <laughs> ไม่ใช่แค่คุณเออร์ซาเลดนี่แหละ คว้า100,000เพชรกลับมาใช่ป่ะถ้าชนะจะได้100,000เพชรใช่ป่ะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า มีคนไทยเก่งๆใช่ไหมอย่างผมเอง เล่นมานานเหมือนกันแต่ว่า ผมไม่ได้เป็นมุ่งสาย PVP เท่าไหร่ผมก็เล่นของผมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่า และทางด้าน competitive แบบผมก็ไม่ค่อยได้เข้าร่วมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในเมื่อมีเพื่อนเราที่อยู่ใน community เดียวกัน ไปแข่ง เราก็ควรจะให้กำลังใจนะครับเพราะฉะนั้น9 โมงเช้าทุกคนผมขอให้ทุกคน ถ้าว่างนะไปดูกันอยากให้ ไปเชียร์ครับนี่คุณเออร์ซาเลดนะคนไทยคนของเรา ก็ มันเป็น manual battle ด้วยเพราะฉะนั้น ดวงไม่เกี่ยว นอกจากเรื่องโดนหลบ <laughs> ดวงไม่เกี่ยวอันนี้คือฝีมือล้วนๆเขาขอให้คุณเออร์ซาเลดโชคดีนะชนะให้ได้แล้วก็มาสู้กันนะครับ ไม่ใช่มาสู้กันแล้วก็ยังอยู่กับพวกเราต่อไปพูดผิด นั่นแหละ ก็ ไปดูกันหน่อยแล้วก็ สำหรับวันนี้คลิป อัปเดตอ่ะจะมาช้า ก็คือเพราะว่ามันเป็นวันศุกร์เนาะผมก็คงจะดึกๆนู่นเลยนะกว่าจะมาอัพได้วันนี้จะเป็นวันที่มีคลิปเยอะมากสำหรับวันนี้ก็เมื่อเช้าว่าอัพเรื่อง PVP ไปนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีของ EC ด้วยแล้วก็มีคลิปโปรโมทให้คุณเอลซ่าเลดวันนี้คลิปนี้ด้วยแล้วก็อัปเดตด้วยเท่ากับว่าวันนี้เรามี4คลิป <laughs> ขยันเกินจีบะอย่าลืมไปดูวันอาทิตย์ เหมือนว่ายิ่งดูเยอะยิ่งได้รางวัลด้วยปะได้ของด้วยใช่ปะนี่ เหมือนจะมีบอกเนาะไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า ทวิตเตอร์ นี่ อ่ะไหนดูสิ อ๋ออันนี้เป็น World Final เป็นรอบชิงด้วยนะ เอาละ ประมาณนี้ อ่ะสู้ๆครับ ก็ส่วนคนที่ยังเล่นอยู่เหมือนพวกเราก็ สู้ๆเหมือนกันขอให้ทุกคนสู้ๆ <laughs> ประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนั่นแหละ แต่ว่า ในเมื่อมี คนเข้ารอบก็ไปดูนะไปดูนะวันอาทิตย์9 โมงเช้า สู้ๆครับ ก็ไปดูกันเยอะๆเราจะได้รางวัลด้วยปะมีรางวัลยอดคนดูด้วยมั้งใช่ปะ หรือไม่มีวะไม่แน่ใจแต่จำได้ว่าส่วนใหญ่จะมีนะ โอเคเจอกันครับ สวัสดีครับวันนี้